การใช้ CBO หรือว่า Campaign Budget Optimization นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปติดตามกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มขั้นตอนนะครับว่า CBO เนี่ยมันมีขั้นตอนการทำอย่างไรเนี่ยผมต้องขออธิบายคอนเซปต์คร่าวๆก่อนนะครับว่า CBO เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Marketer จะใช้มันในกรณีไหนบ้างนะครับ CBO นะครับมันก็คือการจัดสรรงบประมาณในระดับแคมเปญหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ CBO ใช่ไหมครับมันก็จะมีการตั้งงบประมาณที่ระดับ Ad Set ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็จะทำได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าสมมติว่าไอตัว Ad Set นั้นๆเนี่ยมันทำงานได้ไม่ดีเนี่ยหมายความว่าเงินเราก็จะเทไปในกลุ่มที่มันไม่มีประสิทธิภาพถูกต้องไหมครับ แต่ว่าในแบบของ CBO เนี่ยสมมุติว่าเรามีทั้งหมดสาม Ad Set ทีนี้เราหยอดเงินไปในระดับแคมเปญห้าร้อย บาท ซึ่ง ห้าร้อย บาทนี้เนี่ยมันจะกระจายไปเลยว่าสมมุติว่าวันนี้เนี่ย Ad Set A มันวิ่งดี เงินก็จะเทไปทางฝั่ง Ad Set A เยอะหน่อย ส่วนถ้าพรุ่งนี้เนี่ย Ad Set A อาจจะไม่ดีแล้ว เงินก็จะกลับมาเทที่ Ad Set B เป็นต้นนะครับ หรือถ้าอีกวันหนึ่งเนี่ย A มันกลับมาดีแล้ว มันก็จะกลับไปเทที่ A ใหม่นะครับ ซึ่ง CBO เนี่ยมันก็จะค่อนข้างได้รับความนิยมในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเวลาที่เราใช้จำนวนเงินที่มันเยอะมากต่อวันเนี่ยอย่างเช่นแบบยิงกันเป็นวันละหลายหมื่นอะไรเงี้ย การที่แบบว่าเราจะมานั่ง optimize ระหว่างวันว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ดีเราต้องลดงบ หรือว่าต้องเพิ่มงบอะไรยังไงเนี่ยมันจะทำได้ค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอเจนซี่ที่แบบว่าเขาทำงานและยิง ad กันเป็นจำนวนมากๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้ CBO นะครับ ซึ่งนอกจากการที่ว่ามันช่วยจัดสรรงบประมาณให้มันไม่เกิดความยุ่งยากแล้วใช่ไหมครับ มันก็ยังมีข้อดีหนึ่งก็คือ มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทดสอบกลุ่มเป้าหมายได้อ่าสมมุติว่าเรามี interest ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน ยกตัวอย่าง สาม กลุ่มอีกแล้วนะครับ แล้วเราไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเนี่ยที่มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดแบบกลุ่มไหนที่มันจะมียอดขายอะไรเงี้ย วิธีก็คือว่าเราก็จะ test ไปเลยครับว่า สาม กลุ่มเนี้ยเปิด CBO เงินมันเทไปตรงไหนเยอะสุดถูกต้องไหมครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีข้อควรระวังก็คือว่าเงินเนี่ยมันเทไปที่อันใดอันหนึ่ง สมมติว่ามันเทเทไปที่ A แบบ หนึ่งร้อย บาทเลย แต่ว่าไอ้ B C เนี่ยมันใช้เงินไปแค่ สิบ บาทอย่างเงี้ย เท่ากับว่าเราเองก็ยังทดสอบอะไรได้ไม่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยเราก็ควรที่จะแบบสมมุติว่าเงินมันดันเทไปที่ A เยอะ แต่ว่า B C มันก็ยังมีช่องอยู่ เราก็อาจจะปิดตัว A ไปก่อน แล้วก็เอา B C เนี่ยให้จำนวนเงินมันใกล้เคียงกับ A ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าเราจะเปิดอันไหนไปต่ออะไรเงี้ยครับ เพราะว่าจำนวนเงินเนี่ยมันมีผลค่อนข้างที่จะเยอะ แล้ว CBO เนี่ยมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมที่เราจะต้องคอยระวังให้มันใช้เงินเท่าๆกันอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้เราจะไปเริ่มดูเลยนะครับว่าขั้นตอนการเปิดใช้ CBO เนี่ยมันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นกดที่ create ก่อนได้เลยนะครับอ่าพอกดที่ create เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือก campaign objective แบบไหนนะครับ ในตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกไปที่ engagement แล้วกันครับ อ่าตัว CBO นะครับ มันก็จะอยู่ที่ระดับชั้นของแคมเปญแล้วก็อยู่ที่ด้านล่างสุดนะครับ จะสังเกตเห็นว่าข้างล่างนี้เนี่ยมันเขียนว่า Campaign Budget Optimization นะครับ แล้วก็ กดติ๊กไปได้เลยนะครับ หลังจากหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ นี่ครับ ก็จะเลือกเป็นแบบ daily budget หรือว่า lifetime budget ก็ได้นะครับ เรากด next ต่อไปได้เลยครับ ต่อไปเป็นระดับชั้นของ ad set นะครับ ซึ่ง ad set นี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งเลยนะครับ ว่าเราจะเอาที่ยิงไปหาใครบ้าง ยิงไปหา interest ยิงไปหา remarketing อะไรพวกเนี้ยนะครับ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลย ทีนี้เนี่ยเริ่มต้นคือมันจะให้เราสร้างทีละ ad set ก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งในสถานการณ์จริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเวลาที่แบบว่าเราจะยิงแค่ ad set เดียวเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ เราก็จะมีหลายกลุ่มเป้าหมายเลยใช่ไหมครับ อย่างกรณีที่ สอง ที่ผมแนะนำไปว่าเราอยากที่จะ test กลุ่มเป้าหมายว่าอันไหนมันดีกว่ากันวิธีทำนะครับ เราทำอย่างนี้ก่อน สมมติว่าอันเนี้ยมันเป็นกลุ่มแรกที่ผมอยากจะ test ว่ามันดีหรือเปล่านะครับ ผมมีทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับ ผมจะ test แต่ผมก็ตั้งอันนี้เป็นเป็นหนึ่งอ่าทีนี้ผมก็ duplicate เพิ่มมา สร้างทีละทีเดียวสองเลยก็ได้ครับ อ่า ทีนี้เราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นสอง สามอ่าทั้ง สาม กลุ่มนี้นะครับ มันก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ เราลองกด Publish ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปอธิบายว่าขั้นตอนการแบบ ดูว่าอันไหนมันเป็นยังไงเนี่ย โอเคนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ย สมมติว่าเรากด Publish Campaign ไปแล้วใช่ไหมครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย คือมันจะขึ้นแคมเปญอันเดียวเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงหน้า budget ตรงตรงส่วน budget ตรงนี้นะครับ มัน มีจำนวนเงินที่เราตั้งเอาไว้ว่าเนี่ยวันละสามร้อยบาท วันละสามร้อยสามสิบ บาทนะครับ ทีนี้พอกดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมดสาม ad set ด้วยกัน ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะแล้วแต่ระบบเลยอย่างที่ผมบอกว่ามันจะจัดสรรให้เลยว่าวันไหนวิ่งดี ตัวนั้นมันก็จะมีเงินที่เทลงไปเยอะนะครับ เราก็สังเกตที่ช่อง amount spent ได้เลยนะครับ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชั้น ad ที่มีชิ้นโฆษณาหลาย ๆ ตัว ในส่วนนี้เนี่ยผมจะอธิบายเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อที่ทุกๆคนเนี่ยจะลองไปปรับใช้คืออย่างที่ผมยกตัวอย่างไปตอนแรกว่าอ่าสมมติว่าเรา test กลุ่มหนึ่งเนี่ยสมมติว่าวันวันนี้เนี่ยกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยมันมาดีมากเลย แล้วเงินจำนวนแบบสามร้อยบาทเงี้ยมันเทไปที่หนึ่งสักหนึ่งร้อยแล้วอะแล้วไอ้สองสามนี่มันอาจจะใช้เงินไปแค่แบบสิบบาท หรือว่าไม่ถึงสิบบาทเนี่ยเรามีวิธีแก้ยังไงนะครับ คือให้เรากดตรงนี้ครับ กดติ๊กคุมทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ minimum spend limit ตรงจุดนี้เนี่ยมันหมายความว่าเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าแบบในหนึ่งวันเนี่ยให้ใช้เงินขั้นต่ำเท่าไหร่ ถูกต้องไหมครับ คืออย่างเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้าบางทีเราดันไปตัดสินว่าเอ้ยหนึ่งมันเทเงินไปหนึ่งร้อยแปลว่ามันอาจจะดีที่สุดหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่เสมอไปเพราะว่าสองกับสามมันยังใช้เงินไม่ถึงจุดที่แบบมันจะวัดอะไรได้อะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบบกำหนดขั้นต่ำว่าเอ้ยทุกๆอันเนี่ยอยากให้มันอย่างน้อยประมาณสักห้าสิบบาทก่อนให้มันพอรู้ว่ามันมีผลอะไรบ้างแล้วมันแบบมีค่าอะไรบ้าง ให้มันเริ่มที่จะเข้าถึงคนก่อน ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าอันไหนมันดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ว่าโอเคเงินมันดันใช้ไปไม่ถึงขั้นต่ำเราก็มาแก้ตรงนี้นะครับ โอเค จริงๆ จบในส่วนของการใช้ CBO แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเราใช้ใช้ไปแล้วเนี่ยถามว่าเฮ้ยเราไม่ชอบ CBO เลยเนี่ยมันจะปิดได้ไหมนะครับ สามารถปิดได้นะครับ เราก็มากดที่หน้าแคมเปญเหมือนเดิม แล้วก็กด off ได้เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มันก็จะอธิบายแล้วว่าเฮ้ยถ้าเรากด off เนี่ยหมายความว่าจำนวนเงินเดิมที่เราตั้งอยู่อ่ะมันจะถูกกระจายไปตาม ad set อันละเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราก็กด publish ได้เลย เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยแคมเปญไอตัว CBO ของเราเนี่ยมัน off เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูตรงส่วนที่เป็น budget ตอนแรกที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีแล้ว แล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ที่ Ad Set เหมือนเดิมนะครับ นี่ budget ตรงนี้ ก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะครับประโยชน์อย่างแรกของมันเลยนะครับ ข้อหนึ่งก็คือ เวลาที่เราไม่อยากที่จะแบบปรับแต่งอะไรมาก เราอยากที่จะแบบโยนเงินไปก้อนหนึ่งเลยนะครับ สมมติว่าละพันบาทเนี่ย ก็คือไปจัดสรรเอาเองเลย เราก็จะแบบปล่อยให้ระบบ Facebook เนี่ยมันทำงานของมันไปนะครับ อันนี้เนี่ย CBO เหมาะมากๆ ส่วนอย่างที่สองก็คือ test กลุ่มเป้าหมายว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังอย่างที่ผมบอกนะครับ และส่วนข้อเสียก็คือส่วนข้อเสียหรือว่าข้อควรระวังก็คือว่าเราต้องใช้เราต้องปล่อยให้มันเนี่ยกินเงินในจำนวนที่เท่าๆกันก่อน ไม่ต่างกันมากจนเกินไป ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถวัดอะไรได้เลยนะครับ ว่ากลุ่มไหนมันดีกว่ากัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอธิบายว่า CBO เนี่ยมันเปิดใช้งานยังไง แล้วก็มีประโยชน์มีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ อย่าลืมไปปรับใช้กันนะครับ